มืดดำ ลอยมาแต่ไกลเมฆ ดำเคลื่อนตัวอย่างไวแสงสว่างก็เริ่มจะจางหายไป ผู้คน มากมายตกใจวิ่ง วน โวยวายเวียนไป ในข้าวงดงามกำลังจะเปลี่ยนสีไป เป็นดังความนึกถึง แม้จะห่างไกลก็ไป ถึง แต่ไม่รู้ จะมาตอนไหน ปุ๊บปับ ปุ๊บปับมาอย่างไวไม่ทันได้ตั้งตัวปุ๊บปับมาในใจไม่ทันได้ตั้งตัวใคร จะไปรู้ว่ามันจะเกิดฝนจะตกมาตอนไหน มันยังไม่มีใครรู้เลย
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่6โมง27 PodCast กันด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ได้อยู่กันแกับแขกรับเชิญ <laughs> สำลักเลยกู ทำเสียงหล่อไปหน่อยโทษโทษโทษ วันนี้เราก็ได้อยู่กับแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับแขกรับเชิญท่านนี้ชื่ออะไรกันครับ
ชื่อ Double G ค่ะ
เอ้ยอย่างนี้พี่ต้องสงสัยก่อนแล้วแหละว่า Double G นี่มันชื่อมาจากไหนฮะ
เออต้องมีที่ไปที่มาด้วยเหรอ
ทำไม ก็แล้วแต่พี่แค่สงสัยเฉยๆว่าทำไมล่ะทำไมถึง
อ๋อ
ชื่อนี้เหรอ
นึกถึงชื่อเพื่อนในที่ทำงานคนหนึ่งเขาแบบ พูดได้ไหมอะแบบก็น่าจะได้แหละเออเขาชื่อกอแก้วไงแล้วเขาใช้แบบจีจีก็เลยแบบอ่ะ Double G แล้วกัน ตอนนั้นมันนึกออกแค่ชื่อนั้นก็เลยแบบเออเอาชื่อนี้
เป็นคนที่นึกชื่อแบบเฉพาะหน้าจริงๆแฮะ
ใช่คือจะเป็น double กอกอมันก็ยังไงอยู่เนาะ
โอเควันนี้ก็จะเป็นแขกรับเชิญสาวสวยของเรานั่นเองนะครับที่จะมาต้อนรับกันในวันนี้
อุ้ย ถูกใจคำว่าสวย พูดได้ดีค่ะพูดได้
เอา ฮะอะไรนะ
ไม่หนูบอกพูดได้ดี
อืม คือแบบว่าด้วยดีแบบว่าเต็มปากเต็มคำเลยอะ
เต็มปากเต็มคำมาก
<laughs> แล้วขออนุญาตถามกินอะไรอยู่เหรอฮะ
หอยทอดหอยทอด
เป็นเมนูกินประจำเลยป่ะครับเนี่ย
ไม่ค่ะ จริงๆมันไม่ healthy มากๆเลยนะแต่แบบก็จะกินอะไรแล้วอะ
พี่ขออนุญาตเรียกเราว่าน้องจีได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
ด้วยความที่คนไทยมันติด accent ที่แบบว่าชอบเรียกชื่อตัวอักษรเดียวนะพอเรียกสามพยางค์แล้วมันจะรู้สึกว่า
โอเค มันยาวไปเนาะ
เออใช่ ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
อืม
อ๋อแต่คือปกติก็ เหมือนมาคุยกันตอนช่วงเริ่มตั้งแต่6 โมงป่ะคะใช่ไหมคะ
มันแล้วแต่แขกรับเชิญอ่ะแล้วแต่ว่าเชิญใครมาแล้วใครว่างตอนไหนไง
อ๋ อ อืม
เพราะว่าพี่ก็เข้าใจแหละว่าคนแต่ละคนมันว่างไม่ตรงเวลาไม่ตรงกันไง เออแต่ถ้าเกิดเป็นหลักๆก็จะเป็นวันพฤหัสแหละ
อืมอืมอืม
แล้วก็ถ้าเกิดแก
อ่าฮะอ๋อ
ปช่วงเวลาที่พี่ว่างจริงๆก็จะเป็นช่วงตั้งแต่6 โมงจนถึง
สี่ทุ่ม
เที่ยงคืน อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดบางคนแบบว่าคุยกันยาวๆก็ได้ถึงตี 4หรือ6 โมงเช้าเลยนะ มันแล้วแต่คน
โอ้
มันแล้วแต่คน
อืมอืม
ตรงนี้เหรอนะแต่ต้องถามก่อนว่าน้องจีนี่คือแบบว่าได้ไปแบบว่าตั้งแคมป์อะไรอย่างงี้บ้างไหม ช่วงนี้
อืม
ได้ไปเที่ยวแต่ส่วนใหญ่จะไปเที่ยวที่ไหนอะเพราะว่าเห็นเหมือนล่าสุดไปต่างประเทศมาปะ
ไม่มีนะคะ อ๋อใช่ค่ะไปสิงคโปร์มา
อืม
ไปบ่อยเพราะว่า <laughs> เพราะว่าชอบ
ชอบอะไรที่นั่นเหรอ
ชอบเพราะว่ารู้สึกบ้านของเขามันเป็นแบบเป็นระเบียบแล้วก็มีแบบ มันเป็น green city ทั้งเมืองอะค่ะ
อืมอืมอืม
รู้สึกแบบเราไปทางไหนอะเราก็ มันเหมือนมีแต่ต้นไม้แล้วก็มันปลอดภัย
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตง่ายอืม
เคยคิดที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นปะอะไรอย่างงี้ปะ
คิดนะคิดแบบคิดตลอด แต่มันก็ไม่ได้ยากเอ้ยมันก็ไม่ได้ง่ายอะเนาะแบบการย้ายประเทศ
อ้าวทำไมอะทำไมเราคิดถึงว่ามันยาก
คือต้องอาจจะต้องคิดว่าเราไปในมุมไหนล่ะแบบ หนึ่งสมมติไปในมุมของการเรียนต่อมันก็อาจจะมีปัจจัยหนึ่งสองสามเพิ่มเข้ามาเนาะแบบ
อืมอืม
อาจจะเป็นเรื่องเงินอะ ถ้าพูดถึงในแง่ของการไปเรียนต่อ
อืมอืมอืม
หรือใดๆอื่นๆอันนี้หนูก็ไม่รู้นะในแล้วแต่ บริบทของแต่ละคนก็จะไม่เหมือน
อืม
แต่อย่างใน
อืมอืม
part ของเรา ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า สมมุติเขารับสมัครคนที่แบบ คุณสมบัติแบบนี้แล้วเรามีคุณสมบัติแบบนั้นแล้วคนในบ้านเขาก็มีคุณสมบัติแบบเดียวกันกับเรา
อืม
ความสามารถเท่าๆกันเลยเขาก็จะเลือกคนในบ้านเขาก่อน
อืม อืมอืมอืมก็จริง
คือประชาชนเขาก็จะเป็นอันดับหนึ่ง
อืมอืม
หรืออันดับสองรองลงมาก็จะเป็นคนที่ถือพวกแบบ work permit ใบ PR ของเขาอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเขาไม่ต้องมาทำ
อืมอืม
work permit ให้เราทีหลัง เขาก็จะเลือกคนแบบ อย่างนั้นก่อนเรียงลำดับเราก็คือเหมือนแบบอยู่อันดับสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ น่าเสียดาย
เราต้องแบบเหมือน outstanding ไป อีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม <laughs> พี่ขอโทษนะพี่แค่รู้สึกว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าพี่กับเราไม่ได้เจอกันนาน
อืม คือดราม่า ไม่
เออ
ใช่แบบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรพี่แค่รู้สึกว่าเออ จะว่าไงดีอาจจะเป็นเพราะว่าเรากับพี่ไม่ได้เจอกันนานเนาะเออไม่ได้คุยกันนานแล้วพอได้ยินคำว่าขาแล้วมันรู้สึกจั๊กจี้
อืม เฮ้ย เขาพูดว่าอะไร แล้วก็ต้องพูดให้เป็น
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพูดได้แหละแต่มันเหมือนว่าวันว่าแต่ก่อนเมื่อก่อนเวลาเราคุยกันเราไม่ได้พูด
ไปพูดเหรอ
เออเธอไม่ค่อยพูดขาอะไรขนาดนั้นไงฉันก็เลยแค่
เอ้า จริงเหรอ
ไม่รู้สิมันรู้สึกเหมือนกับว่าแล้ว
พูดอะ
เออเออเออนั่นแหละ
แต่ส่วนใหญ่หนูก็แบบจะเรียกชื่อใช่ไหมล่ะ
<laughs> โทษที อืมใช่เรียกชื่อพี่ไปเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
อืมมันก็เลยแอบได้รู้สิมันรู้สึกจักจี้ต่อยเฉยๆไม่มีอะไร
อ๋อ
อืมโทษทีโทษที ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดได้พูดได้ เออแค่เป็นความรู้สึกของพี่เฉย
ใช่ใช่แต่ว่า ก็จะเป็น
อืม นะว่ามา
อันนั้นก็จะเป็นในมุมมองของหนูว่าเออการย้ายไปมันก็ ประเทศประเทศหนึ่งหนึ่งอะมันยากอยู่แล้วแหละเนี่ยแต่มันก็ต้องดูว่ามีบริบทไหนที่ทำให้เราแบบย้ายไปได้แบบ ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ในช่วงนั้นของวัยเนาะที่เราแบบ
อ๋อ
คิดว่า เวไหนมันจะเป็นแบบเบสเวที่สุดสำหรับเราอะไรเงี้ย
อืมแต่พี่อะนึกวิธีออกวิธีหนึ่งสิ
อืมอืม
ลองเดาไหมลองเดาไหม
แต่งงานกับคนต่างชาติเหรอ
<laughs> โอ้ยทำไมเดาถูกไวจัง
ก็ผมว่ามันจริงๆมันอันเนี้ยก็คือไม่เป็นใครนะแต่รู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่
ทำไมฮะ
ง่ายที่สุด มัน
ใช่มันง่ายจริง
เราไม่ต้องแบบ
แต
ไม่ต้องอะไรมากอะ
่
อืม
แต่ต้องวงเล็บตัวใหญ่
ไม่คือ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้ง่ายในอย่างนั้น
ๆง่ายแต่ มันมีคำว่าแต่ที่แบบว่าวงเล็บใหญ่ๆโดยที่แบบหลายความหมายอ่ะเออเช่นแบบว่า
อืม อืม ใช่
อ่ะถ้าพูดในมุมจริงจังก็คงจะแบบว่าคู่ชีวิตคู่ชีวิตเลยนะ get ปะการที่เราจะหาคู่ชีวิตคนคนหนึ่งที่เป็นชาวต่างชาติและสิงคโปร์อะ มันก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าแจ็คพอตปุ๊บปั๊บจะเอานู่นนี่นั่นคนนี้คนนั้นจิ้มเลือกได้ get ปะ มัน <laughs> เออ
ใช่ใช่ใช่ มัน scope มันแคบมากเลยนะแล้วแบบ
เออ
แค่คำว่าหาคู่เดี๋ยวมันยังหายากเลย
โอ้ยตาย
แล้วคำว่าเชื้อชาติเนี่ยมันก็แบบ โอ๊ยมันยาก
อ้าวอย่างนี้แปลว่าคุณเธอกำลังจะบอกว่าน้องจีเนี่ยโสดอยู่ใช่ไหมครับ
มัน แน่นอนค่ะ absolutely 100%
<laughs> โอเค
โสดแบบว่าเออ เพื่อนก็ไม่ค่อยจะมี
ไม่นะ แต่
ไม่นะเศร้าไปดี
อ่ะแต่มันก็แล้วแต่ชีวิตคนเราไงว่าแบบว่าบางทีเรามีเพื่อนน้อยแต่เราสนิทมากอะไรอย่างนี้ป่ะเออ
อืมอืม อืมอืมเออใช่
มันก็ดีกว่าหรือเปล่า มันก็ได้แล้วแต่มุมมองคนไง
อืม
เราเริ่มเล็งๆไว้อย่างว่าแบบว่า จะไปด้วยวิธีนั้นดีไหมอะไรเงี้ยสิงคโปร์
เออถ้าเล็งอยู่วิธีก็อาจจะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแค่สิงคโปร์เนาะ เออหมายถึงประเทศอื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าใครก็ตามที่พี่อยากไปหรือแม้กระทั่งตัวหนูเองแต่ถ้าเป็นตัวหนูเนี่ยหนูก็คือมองไว้สองแบบก็คือ เรียนหรือไม่ก็ทำงาน แต่เรียนเนี่ยก็
อืม
คือหนูก็ ต้องบอกว่า budget อะมันค่อนข้างสูง อืมถ้าเกิดมองไปในเวนั้นก็คืออาจจะต้องแบบให้ได้ทุนแบบ
อืมอืม
cover แบบอาจจะต้อง100%อะอืมสำหรับตัวหนูนะ
อืมอืม
อือหือ
อ๋อ
เพราะคือเราก็โตประมาณหนึ่งหนึ่งที่เราแบบจะต้องรับผิดชอบแบบชีวิตตัวเองแล้วใช่ไหมมันก็เลยรู้สึกว่า พ่อแม่ก็การที่แบบให้ที่บ้านสเปนเงินมาแบบ
พี่
ก้อนใหญ่ๆเอาขนาดนั้นแล้วมันดู มันไม่ได้อะเออ
อืมอืม
โอเคตอนนี้หนูก็ได้กินหอยทอดของหนูหมดเรียบร้อยเลย
เป็นเมนูหนึ่งที่แบบว่า ด้วยความที่ส่วนตัวพี่ไม่ค่อยชอบทานหอยนั่นแหละนะ มันหนึบหนับ
อืม
อืมพี่เป็นคนที่ชอบแบบว่าเคี้ยวเนื้อที่มันแบบว่ากรุบกรุบกรอบกรอบๆไปเลยหรือไม่ก็แบบสุกๆแล้วก็แบบ งับทีเดียวแล้วขาดอ่ะแต่พอแบบเป็นเนื้อที่มันเหนียวเหนียวหนืดอะไรเงี้ยมันจะแบบมีความหงุดหงิดที่แบบกัดแล้วมันไม่ขาด
อ่า อืมอืม
<laughs> ก็เลยจะไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่
แต่หนูก็รู้สึกมันก็ไม่ได้แบบ ไม่รู้อาจจะเป็นแต่เราแต่คนไม่ส่วนตัวหนูอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันเหนียวขนาดนั้นอะ มันก็เคี้ยวเคี้ยวแล้วมันก็กลืน
อืม อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นทอดไงมันเป็นหอยทอดแล้วมันมีไข่มีแป้งอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะ
แต่ไม่รู้นะ อ่า
เออพอเรากัดไปแล้วมันก็เลยขาดไปได้เลย
ใช่
อ่ะ เราก็พูดไปเรื่อยมาพักหนึ่งแล้วเราจะมาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า
เออ